ครับพี่ วันนี้คงส่งไม่ทันเลยคงเป็นพรุ่งนี้เช้าเนาะเดี๋ยวผมเอาใส่ลังไว้ให้เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ขนส่งผมรวนนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมไปส่งให้พี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้พี่ดูอีกทีนะ ตอนนี้ผมใส่กรองไปแล้วนะพี่แล้วก็เอาใส่ตัวฝาแดงไว้ฝาเดิมมันให้นะพี่ เดี๋ยวฝาน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปในกล่องกับตัว อ่าเสื้อสูบนะพี่ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้พี่ดูก่อน ตัวนี้ผมใส่กรองใส่กรองด้วย ด้วยแล้วนะพี่ โอ้ลูกลูกสี่สี่มิล มันกระแทกแรงจริงพี่เครื่อง แรงกว่ากว่าพวกเครื่องหวานนะพี่ตัวเนี้ย ตัวลูกสี่สี่มิลนะพี่ เวลาเร่งมันมันกระแทกเลยนะพี่ เครื่องอ่ะ เดี๋ยวผมมาใส่ลังแล้วผมถ่ายรูปให้พี่ดูอีกที ผม ทีแรกมันเป็นฝาน้ำเงินนี่พี่ผมประกอบใส่ฝาแดงตัวนี้ไว้ให้ให้ ไว้ให้พี่ว่าจะลองใส่เครื่องแล้ว
เชื่อไม่นาน
แต่พอดี เมื่อเย็นนี้ขนส่งผมรวนนิดหน่อย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาใส่ลังไว้ให้คืนนี้พรุ่งนี้เช้าผมไปส่งให้นะพี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอีกที แต่ลูกสี่สี่มิลน่ะ แรงจริงพี่